สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับ ผมมีของแปลกที่ผมไม่เคยขายสักทีแต่ผมจะลองเอามาขายดูพอดีผมไปเจอแล้วผมซื้อมา เนี่ย RT พัด140แรงครับดู ขับขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ RT พัด140แรงนะฮะ มีลูกค้าท่านไหนใช้แบบนี้ไหม มีลูกค้าท่านไหนที่เล่นแบบนี้ไหม <laughs> ดูครับ140แรงครับนี่ตอนนี้ครับ เครื่องสวยมากเดี๋ยวดู ครับเดี๋ยวผมพาดูเครื่องนะฮะ เนี่ย สวยๆเลย นี่140แรงครับ สวยใช้ได้เลย ไอ้น้องชายขับไป ปึ๊บ อ้าวเข้าเกียร์ถูกไหมเนี่ย อ้าวเข้าเกียร์ถูกไหม <laughs> เอาเข้าเกียร์ให้มันถูกหน่อยช่างเก่ง ไปแล้ว ไปแล้วครับ ครับ เอาใจสาย เกษตรกันหน่อยวันนี้ คือตัวนี้ผมไปเจอวันนั้นเนาะ แล้วผมบอกว่ามันแปลกดีอะ แปลกดีแล้วผมชอบตรงที่เครื่องเป็น คูโบต้าพัดครับ140แรงเหมาะสมมากๆเฉพาะเครื่องก็ โอเคแล้ว ผมซื้อมาแล้วก็จะมาเปิดราคาผมไม่รู้ว่าจะเปิดราคาที่ผมจะเปิดไปเนี่ยมันถูกหรือมันแพงนะ แต่ผมจะเปิดราคาไปท้ายคลิปผมเปิดราคาเลยแล้วก็ถ้ามีใครเล่นแบบนี้ทักมาหาผมครับมาเอาไปใช้ครับ ใครเล่นแบบนี้มาเอาไปใช้นะฮะ เห็นดูครับ นี่ ช่างบางใช้ขนของอยู่หน้าร้านครับตอนนี้ ช่างบางใช้ขนของครับ เนี่ยครับเขาขับไปขับมาเขาบอกว่ามันใช้งานง่ายครับ <laughs> ประหยัดน้ำมันด้วยลูกน้องผมว่างั้น ก็คือขับไปขับมาในร้านครับช่างเก่งมันถอยหลังได้ไหมนี่ ลองเดินหน้าถอยหลังเข้ามานี่ดิ เดี๋ยวให้ช่างเก่งลองดูครับ ลองดู เข้าท่าไป <laughs> น้ำมัน100ใช้3 วันนะครับรุ่นนี้ <laughs> ถอยแล้วครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ ถอยแล้วครับ ถอยแล้วครับ เดี๋ยวช่างเก่งเดินหน้าไป ขับเดินหน้าไปนู่น ขับเดินหน้าไปนู่นแล้วก็ถอยยาวมา มัน มีจะเกียร์นี่
จักมือไม่ได้สนใจก็เกียร์อยู่ ก็เกียร์มันอยู่
<laughs> ไปแล้วครับเบิ้งมันมีจะเกียร์เดี๋ยวก็รู้แล้ว นี่ครับ อ๋อตัวนี้สงสัยเป็นเกียร์เร็วครับ อ๋อเข้าเป็นเกียร์ถอยแล้วครับอ๋อเข้าผิดเข้าถูกกัน ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์2นะเนี่ย ตัวนี้เกียร์2ครับเกียร์เร็วครับ <laughs> เริ่มรู้จักเกียร์แล้วครับ อ๋อสงสัยน่าจะเป็น4เกียร์มัน3เกียร์มั้งเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาใช้กี่เกียร์นะ ดูครับ ในช่างเก่งถอยครับ ของแปลกครับเป็นคันแรกนะที่ผมขายรถการเกษตรในลักษณะเครื่องคูโบต้าแบบนี้ครับ ทุกครั้งผมขายเฉพาะรถยนต์ที่เติมน้ำมันนะฮะ <laughs> แต่ที่เป็นเครื่องยนต์ครับ แต่คันนี้เป็นคันแรกที่เป็นรถเกษตรนะ เฟืองท้ายช่วงล่างน่าจะเป็นของนิสสัน นี่ดูครับ เอาใจสายเกษตรกันหน่อยครับคันนี้ ฟ้าช่างเก่งดับ ฟึบ อ๋อมันยังไม่สตาร์ทมือใช่ไหม โอ้ยังเป็น
เอาตั้งไว้สำหรับสตาร์ทไว้แล้ว
มือหมุนบ่เอาลองหมุนดูลองสตาร์ทดูจะติดง่ายบ่
แม่งครับ
ดูครับเดี๋ยวช่างเก่งสตาร์ทให้ดู โอ้ติดง่ายแล้วติดง่ายอ่ะ เครื่องยังดีๆอยู่เลยเครื่องสวยๆเครื่องยังสวยๆเลยครับ
เครื่องใหม่
โอ้ดูเครื่องครับ
14แรง
RT พัดครับ14แรงครับตัวนี้โอ้เครื่องสุดยอดเลย ตัวนี้นะดับซะช่างเก่งดับซะ โอ้ตัวนี้นะ
เกียร์น่าจะมีหลายเกียร์อยู่ มันมีรอบซ่าเดินหน้ากับเรียนเร็วมันเรียนเร็วไหม
แมน เพราะว่าเขาบ่หูจักเนาะ
มูจัก
อ๋อเขามีไฟวินแล้วน่าจะติดตั้ง ไดสตาร์ทก็น่าจะได้อยู่นะผมว่า
มันมีสวิตช์อยู่แต่ว่าเป็นหัวตัวไป
อาจจะไม่ได้ตัวว่ะตัวนี้ครับ 65,000 65,000 บาท มา ใครที่ใช้รถแบบนี้ใครที่ชอบใช้รถแบบนี้ทักมาครับ 65,000 ผมไม่รู้นะว่ามันถูกหรือมันแพงแต่ผมจะขายราคาประมาณนี้ขาย 65,000 เนี่ย ขายราคาเนี้ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถูกหรือแพง เลยจะขายแค่ 65,000 เดี๋ยวผมพาดูกระบะนะ ดูข้างในก่อน นี่เป็นกระบะนั่งไม้เอ้าอ๋อปูพื้นเหล็กแล้วด้วย มีปูพื้นเหล็ก เดี๋ยวดูชัสซีข้างล่างก่อนเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ถือว่าโอเคช่างเก่งเบรกเป็นไงเบรก
เบรกอยู่ครับ
อยู่ดี
ครับ
เบรกอยู่ดีอยู่ครับ ครับนี่ สายเกษตรทักมาครับ แมนครับ เพิ่งถ่ายรุ่นทนครับตัวนี้ มาครับมา ทัก <laughs> ยางบรรทุกวิชิลิน <laughs> พี่ชายผมบอกยางบรรทุกครับ <laughs> ยางหน้าเป็นยางอีแตนโดยตรงยางหลังก็ เป็นยางบรรทุกอ่ะเป็นยางใหญ่พี่ชายบอกครับ เนี่ย ก็ลักษณะแบบนี้ก็ ใครที่หารถเกษตรนะวิ่งเข้าไร่เข้าสวนน่ะ 65,000 เฉพาะเครื่องก็โอ้รู้ๆกันอยู่ครับ140แรงพัดเนี่ย <laughs> มาครับทักมาหาผมแบ่งๆกันไปครับ วันนี้ก็วันที่9แล้ว9 เมษายนแล้วเดี๋ยวผมจะปิดร้านละจะปิดร้านน่าจะวันที่11เปิดนู่นแล้วครับ18นู่นแหละครับปิดร้าน7วันเลยสงกรานต์ ปิดกันหมดครับสงกรานต์ครับโอ้เครื่องสวยยิ่งดูยิ่งสวยเลย
พวงมาลัย power พร้อมพุ่นแล้วแต่ว่า
แต่ว่าเขาไม่ได้ต่อ power <laughs> ช่างเก่งบอกพวงมาลัย power แต่ไม่ได้ต่อ power ครับ โอเคนะคันนี้ผมว่า ก็วันนี้ครับก็ช่างทอนเมื่อกี้เพิ่งสตาร์ทเครื่องบิ๊กเอ็มฝาแดงให้ลูกค้าไป ลูกค้ามาจากมุกดาหาร สตาร์ทเครื่องบิ๊กเอ็มฝาแดง ตอนนี้ช่างบางกำลังถอดอะไรให้ลูกค้าครับเนี่ยครับกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันนะครับ เดินดูช่างบางก่อนทำอะไร ถอด อะไรให้ลูกค้ามั้งเนี่ย นี่ครับทำกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันครับ ก็เป็นแผนกแล้วแต่ใครจะทำอะไรครับผมจะแบ่งแผนกให้เขา ช่างบางก็เป็นหัวหน้าช่างอยู่แล้วครับแกจะทำงานอะไรถอดอะไรถอดอะไรลูกค้า ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นเผารถแล้วครับ โอเค ฝั่งนู้นเผารถแล้วครับ <laughs> โอเคครับ โอเคท้ายคลิปแล้ว นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 0879519226 0956643826 ครับ ID Line ผมนะครับตัว B กับตัว T 8513 ย้ำนะครับ BT 8513 สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ